สวัสดีครับทุกคนคงรู้จักโปรแกรมแชทเป็นอย่างดีใช่ไหมครับแต่ในบางครั้งเราก็ไม่ดูว่าคนที่อยู่ในสายแชทเนี่ยเป็นคนดีหรือตัวจริงหรือเปล่าถูกไหมครับเหมือนในหนังเรื่อง s ซ็ก i ด้เรื่องนี้ครับแล้วพวกเรากล้วยอ้ออยากจะมาสปอยหนังเรื่องนี้ให้ทุกๆคนฟังกันโดยหนังเรื่องนี้เริ่มต้นโดยเจ้าเอียนซึ่งผมจะเรียกเขาว่าพระเอกนะครับได้ใช้สกิลการแต่งรูปขั้นเทพในโปรแกรมแชท แถมใช้สกิลในการพูดหลอกล่อว่าเขานั้นสุดยอดขนาดไหนให้กับสาวอีกฝั่งหนึ่งฟังจนทำให้สาวฝั่งนั้นนะครับส่งภาพเธอในขณะที่เธอกำลังใส่ชุดว่ายน้ำมาจนทำให้เจ้าเอียนเนี่ยเก็บนอนฝันจนฝันเปียกะครับในตอนเช้าพระเอกของเราก็พยายามจะทำลายหลักฐานโดยการเอากางเกงที่มันเปียกน้ำเชื้อเนี่ยทิ้งลงตะกร้าแต่มันไม่ลงครับ เล็กซึ่งเป็นพี่ชายของพระเอกนั้นก็ได้พยายามมาปลุกพระเอกเพื่อที่จะบอกว่าอีก20นาทีรถจะออกแล้วให้รีบแต่งตัวแล้วไปทํางานแต่ใครจะไปลุกล่ะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใส่กางเกงนี่เล็กจึงพยายามฉุดกระชากผ้าห่มออกไปจนทําให้รู้ว่าพระเอกของเรานั้นไม่ได้ใส่กางเกงครับและความซวยไปกว่านั้นก็คือพ่อของพระเอกนั้นได้เข้ามาในห้องของกกระบอกว่า ตัวของพ่อนั้นจะแต่งงานกับแม่เลี้ยงและอยากให้ทุกคนมาแสดงความดีใจโดยการกอดแต่พระเอกของเรานั้นมันลุกไม่ได้ครับรู้ใช่ไหมว่าเพราะอะไรมันทําให้แม่เลี้ยงของเขานนรู้สึกว่าเขาไม่ได้รับการยอมรับจึงได้ออกจากห้องไปแต่ในระหว่างที่ออกจากห้องไปนั้นแม่เลี้ยงของเขาเกิดลื่นและการที่ลื่นในครั้งนี้สาเหตุก็คือกางเกงที่เปื้อนน้ำเชื้อของไอ้เจ้าเอียนนี่แหละ และเมื่อเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างมันขี้คายไปนะครับเอียนได้พยายามที่จะขึ้นรถไปกับพี่ของเขาเพื่อจะไปทำงานแต่ก็ต้องถูกแก้งจนหัวขมําและในขณะที่นั่งรถไปด้วยกันพี่ของพระเอกพยายามถามว่ามึงเป็นตุ๊ดหรือเปล่าตลอด18ปีเนี่ยไม่เห็นคบกับใครเลยถึงแม้ตัวของพระเอกนั้นจะปฏิเสธแต่ก็พูดเหมือนว่าเข้าหูซ้ายทะลุออกหูขวาละครับใครจะไปฟังล่ะเมื่อพระเอกนั้นมาถึงที่ทำงาน มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากวิวดีมากครับแม้แต่เพื่อนร่วมงานของพระเอกก็งานดีพอสมควรแถมเธอยังใช้สเสน่ห์หวานล้อมพระเอกให้ไปแต่งตัวเป็นโดนัทเพื่อแจกใบปลิวแทนเธออีกด้วยในระหว่างที่พระเอกของเรานั้นทําการแจกใบปลิวอยู่นั้นนะครับก็ได้มีกลุ่มวัยรุ่นแกล้งเขาโดยการเอาจูปปอมาใส่ที่ตัวโดนัทโดยตัวของเขานนั้นไม่รู้เรื่องเลย มันทาให้พระเอกของเรานั้นถูกผู้ชายคนหนึ่งต่อยจนตกลงมาและในที่นี้เราก็ได้พบกับเพื่อนพระเอกสองคนนั่นก็คือแลนและเฟิเซียนะครับซึ่งอตัวเฟิเซียแม่งชื่ออ่านยากเหลือเกินและยาวด้วยผมขอเรียกเธอว่านางเอกแล้วกันและเมื่อเจ้าแลนนั้นเห็นเพื่อนของเขาโดนแกลงเขาจึงเอาจูบปลอมที่ติดอยู่กับตัวโดนัทออกไปครับและแลนยังบอกอีกว่าเขาอยากจะชวนทุกๆคนไปที่งานปาร์ตี้ของเขาในคืนนี้ และในช่วงเย็นนะครับเบเกา้าเพื่อนร่วมงานของพระเอกแต่ว่าเธอนั้นไม่ได้มาหาตัวพระเอกนะครับเธอมาหาน้องชายของพระเอกที่มีอายุเพียง14ปีเองมันทำให้พระเอกของเรานะั้นรู้สึกอึ้งเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าเขาไม่คิดว่าน้องชายที่อายุ14ปีของเขานั้นมันได้แซงหน้าพี่ชายไปซะแล้วและเมื่อตะวันรับขอบฟ้าลงงานปาร์ตี้ก็ได้เริ่มขึ้นพระเอกของเราก็ได้มาที่บ้านของแลนครับแลนนั้นได้แนะนำผู้หญิงคนหนึ่งให้เขารู้จัก และนี่เป็นโอกาสดีที่พระเอกจะได้เปิดซิงครับผู้หญิงคนนั้นและพระเอกของเราก็ได้ขึ้นไปอยู่นบนห้องกัน2ต่อ2และเธอก็ได้พยายามเล้าโลมพระเอกตั้งแต่สาคอยันดูดนิ้วนะครับแต่พระเอกของเราก็ไม่มีคานหวั่นไหวเลยและตอนนี้ผมว่าเข้าใจแล้วครับว่าทำไมพระเอกของเรายังเก็บซิงไว้อยู่คงเก็บไว้กับคนที่ใช่หรือมั้งแต่ถ้าหากอยู่นานไปก็คงจะมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนครับแต่เขาก็ถูกถัดจังหวะโดยนางเอก เธอได้มาเข้าประตูห้องเพื่อปรึกษากับพระเอกว่าเธอจะขอไปอยู่บ้านพระเอกในช่วงวิคเอนี้เพราะเธอไม่อยากอยู่กับญาติของเธอครับและแน่นอนครับพระเอกของเรานั้นชอบนางเอกอยู่แล้วเขาจึงตอบยอมรับในระหว่างนั้นเองก็มีคําถามคําถามหนึ่งจากนางเอกเกิดขึ้นว่ารู้หรือไม่ว่าเธอนั้นชอบใครอยู่พระเอกของเรานั้นไม่พูดพ่ําทาเพลงพยายามจะจูบนางเอกทันทีครับแต่ทว่าเธอไม่ได้ชอบตัวเขา พระเอกพยายามแก้อาการเขินโดยการบอกว่าเออกูแกล้งเล่นไม่มีอะไรหรอกอย่าคิดสิแอะโดนหลอกกันสิและด้วยอาการเฟลพระเอกจึงเดินกลับไปที่บ้านของเขาซึ่งอยู่ไม่ห่างจากบ้านของแลนครับระหว่างทางนั้นเขาได้เจอกับคู่สีคู่หูคู่หาที่มีความมั่นใจในการจีบหญิงซะเหลือเกินพระเอกพยายามถามเคล็ดลับแต่ก็ได้รับคำตอบที่กวนตีนในแต่ละครั้งมันทำให้พระเอกของเรานั้นถอดใจที่จะหาเคล็ดลับจากไอ้พวกนี้ครับ เขาได้กลับมาที่บ้านและคุยกับสาวในโปรแกรมแชทอีกครั้งหนึ่งและในครั้งนี้เธออยากจะให้พระเอกนั้นขับรถนหาที่ต่างเมืองทําให้พระเอกนั้นตื่นเต้นไปอย่างมากครับและในเช้าของวันลุงขึ้นพระเอกของเรานั้นก็ได้เริ่มเตรียมการลิสายชื่อสิ่งของที่จะต้องเอาไปด้วยและหนึ่งในงนั้นก็คือถุงยางเขาได้ไปซื้อถุงยางที่ซูปเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งและเมื่อกลับมาบ้านตัวของเขานั้นก็พยายามจะลองถุงยางครับแต่แม่เลี้ยงก็ได้เข้ามาเจอซะก่อน ด้วยความตกใจพระเอกของเราจริงๆถุงยางไปโดนหัวแม่เลี้ยงอย่างจังเลยและมันก็ค้างแต่งอยู่แบบนั้นครับแม่เลี้ยงพยายามเก็บอาการแบบสุดขีดก่อนที่จะเดินออกไปสลับกับตัวของแลนครับที่เดินเข้ามาแล้วบอกว่าทําไมพระเอกของเรานั้นต้องซื้อถุงยางด้วยเพราะว่าการไปซื้อถุงยางของพระเอกในครั้งนี้มันมีคนถ่ายคลิปและเอาไปลงในบล็อกของมันครับ พระเอกของเราจรึงจำใจที่จะต้องบอกความจริงว่าจริงๆแล้วเขานั้นได้คุยโปรแกรมแชทกับผู้หญิงคนหนึ่งและเธออยากจะเจอเขาเป็นอย่างมากแต่ทว่าการที่จะไปหาเธอนั้นมันต้องมีรถและรถนั้นเป็นของพีช่ชายของเขาพี่ชัยของเขาไม่มีทางที่จะให้ยืมแน่นอนแต่พวกเขาก็ได้มาลองยืมกับเล็กดูนะครับและเขาก็ได้รับคําตอบว่าไม่มีทางเมื่อมันหมดสิ้นหนทางแล้วเขาก็พยายามที่จะขโมยรถแต่ความโชคดีไปกว่านั้นคือ พี่ชายของเขาไม่ได้อุญแจรถไปด้วยครับแต่มันก็เป็นเพียงแค่ชั่วระยละเวลาหนึ่งเพราะวิชาของเขานั้นคิดได้และยอดกลับมาเอากุญแจรถแต่ว่าก็ได้สกิลความมือไวของพระเอกของเราเขาได้หยิบกุญแจรถออกจากรีโมทมาครับและเมื่อพวกเขามีรถแล้วเขาจึงดําเนินการตามแผนโดยการตรงไปที่น็อกวิวในระหว่างที่พวกเขากําลังเคลื่อนพลอยู่นั้นเขาก็ได้เจอกับนางเอกที่เดินมา เพื่อที่จะมาพักบ้านพระเอกเนื่องในวันวิกเอนครับและด้วยความโกรธหนพวกเขาจึงจะเป็นที่ต้องเดินทางไปด้วยกันด้วยรถ GTO สีส้มคันงามคันนี้ครับและเมื่อเดินทางมาได้สักพักหนึ่งพวกเขาก็เจอกับคู่แข่งกับรถสีเขียวพวกพระเอกจึงได้แข่งกับเขาแต่พวกพระเอกแพ้ครับและถูกเอาพายปลาจนทําให้กระจกหน้ารถนั้นมองไม่เห็นทางพวกเขาจึงจะเป็นที่ต้องแวะปั๊มครับ เพื่อที่จะทำความสะอาดกระจกและแลนเองก็ได้โชว์สกิลความสามารถในการจีบหญิงเขาได้พาหญิงที่มินิมาร์กนั้นกลับไปที่บ้านเออบ้านของเธอนะโดยปล่อยพระเอกและนางเอกอยู่ด้านนอกกับพ่อแม่ของผู้หญิงคนนี้ครับในระหว่างที่กำลังเข้าได้เข้าเข็มกันอยู่นั้นตัวพระเอกเองก็ได้ถามกับนางเอกอีกครั้งหนึ่งครับว่าผู้ชายที่เธอชอบนั้นคือแลนใช่หรือไม่ การที่แลนทําแบบนี้เธอไม่รู้สึกเจ็บปวดเหรอเมื่อสิ้นคาถามลงนางเอกก็ไม่ได้ตอบอะไรครับแต่ความซวยก็เข้ามาถึงเมื่อผัวของผู้หญิงคนนี้ได้มาที่บ้านครับเขาได้เข้ามาเพื่อจะทำร้ายตัวของแลนแลนจึงต้องวิ่งร่อนจ้อนออกจากนอกบ้านเข้าไปในดงข้าโพดไม่อยากจะคิดเลยว่าแม่งบาดหรือเปล่าและในขณะที่แลนกําลังจะถูกทุบด้วยบม้เบสบอลอยู่นั้น พระเอกของเราก็ได้ขี่ดีทโอคันสีส้มมาชนทนที่กําลังจะทําร้ายแลนอยู่ครับและเมื่อแลนได้ขึ้นรถมาพระเอกของเราก็ได้เสียเกียร์หมาโดยไม่รู้ทิศรู้ทางอะไรรีบออกจากทุ่งข้าวโพดโดยทันทีครับแต่แผ่นที่นั้นมาอยู่ในกางเกงของแลนและกางเกงนั้นถูกถอดไว้ในห้องของผู้หญิงครับเมื่อพวกเขาขับรถได้มาสักระยะหนึ่งเขาก็ได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่งครับที่กําลังโบกรถอยู่ ผูพระเอกเองก็ไม่ได้มีความคิดที่จอดรับเขาขึ้นมาหรอกครับแต่ทว่ารถมันเสียตรงผู้ชายคนนั้นพอดีเลยและการที่รถเสียครั้งนี้มันทําให้เกิดเรื่องอื้อฉาวขึ้นเมื่อทุกคนต้องพยายามฉีดใส่หม้อน้ำไล่ตั้งแต่แลนดพระเอกแต่ของพระเอกเนี่ยรู้สึกจะน้ําน้อยครับจึงต้องให้นางเอกเข้ามาช่วยและการที่นางเอกฉีดใส่หม้อน้ํามันกลายเป็นท็อปปิกเพราะว่ามีคนถ่ายรูปเธอและเอาไปลงบล็อกครับ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันซ่อมได้รถก็ได้สตาร์ทขึ้นและเขาก็ได้รีบหนีผู้ชายที่ยืนบวกรถอยู่ไปทันทีครับพวกเขาออกรถอย่างรวดเร็วแต่ทว่ามันก็ไปได้ไม่ไกลครับผู้ชายคนนั้นได้เดินมาและเยี่ยวใส่กระโปรงรถเขาเพื่อเป็นการเอาคืนเมื่อเวลาผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงหนึ่งพวกเขานั้นก็ได้รับการช่วยเหลือจากอามิด ในตอนแรกนั้นแรนได้ดูถูกอามิดว่านายจะไปดูเรื่องอะไรเกี่ยวกับรถพวกนี้แต่ทว่าอามิดนั้นบอกได้อย่างละเอียดว่ารถมันเป็นรุ่นอะไรและเครื่องนั้นใช้เครื่องอะไรมันทําให้เขานั้นต้องของความช่วยเหลือกับอามิดคนนี้ครับโดยเขานั้นได้ใช้รถมา้าลากรถของพวกพระเอกไปที่หมู่บ้านเพื่อทําการซ่อมแต่การซ่อมในครั้งนี้มันต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งพวกเขาจึงจําเป็นที่ต้องค้างคืนในหมู่บ้านของอามิด และในคืนนี้จะมีการเฉลิมฉลองงานอะไรสักอย่างหนึ่งเลครับที่จะมีวงดนตรีเข้ามาเล่นและเมื่อวงดนตรีเริ่มเล่นทุกคนนั้นสนุกสุดเหบี่ยงกันไปเลยมีการเต้นและโชว์บางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะต้องเซ็นเซอร์ไว้พระเอกของเราได้ขอตัวไปดูรถที่กำลังซ่อมอยู่แล้วพบว่ากลุ่มอามิดนั้นได้ถอดเครื่องออกมากองไว้ที่พื้นพระเอกจึงหัวเสียและอยากจะให้ทุกเขานั้นประกอบคืนโดยทันทีเพราะรถนั้นไม่ใช่รถของเขา แต่กลุ่มอามิดก็ได้อธิบายถึงพิธีการซ่อมไพ่ของเรามันก็ไม่ฟังหรอกครับมันก็หัวเสียเหมือนเดิมแหละแต่เขาก็ยังกลับไปที่งานปาร์ตี้ครับในงานปาร์ตี้เขาก็ได้เจอกับแลนและนางเอกที่ได้กอดกันเต้นอยู่แต่นี่คือแผนการของแลนครับที่จะดึงความสนใจจากแมรี่ผู้หญิงชาวอามิดที่เขานั้นรู้สึกชอบและหลงรัก เมื่อนั่งเอกของเราเห็นอย่างนั้นเธอจึงได้ออกมาจากงานปาร์ตี้ครับและพบกับพระเอกของเราที่กําลังช่วยผู้หญิงเมาคนหนึ่งที่ก็สนุกสุดเหวี่ยงในงานนี้เหมือนกันและวันอันแสนทอรหดของพวกเขานั้นก็ได้จบลงแต่ทว่าในคืนนี้ก็ได้ฝันว่าน้องชายสุดแสบของเขาขโมยรถไปขับแถมยังทําแย้มรถบนเบาะที่นั่งอีกด้วยมันทําให้ในตอนเช้าตัวของเล็กนั้นรีบขับมอเตอร์ไซค์แบบไม่ได้จอด ปล่อยให้มันถลายไปตามพื้นนั่นแหละและก็พบว่ารถของเขานั้นได้ถูกน้องชายสุดแสบนั้นขโมยไปแล้วเขาได้พยายามระบายอารมณ์กับประตูโรงรถครับและคนที่พาหมามาเดินเล่นแม่งดูกวัวหมาอีกตัดฉากวันที่พระเอกของเราครับ GTO นั้นได้ถูกซ่อมเสร็จแล้วและเขานั้นก็พร้อมที่จะเดินทางต่อในระหว่างที่กําลังจะเดินทางเขาก็ได้บอกกลุ่มอามิตว่าตัวของเขานั้นจะกลับมาช่วยงานเพื่อเป็นการตอบแทน และพวกเขาก็ออกไปจากหมู่หมู่บ้านนี้ครับด้วย GTO ที่แรงและเร็วกว่าเดิมแต่ในระหว่างการเดินทางนี้ก็เกิดเรื่องขึ้นอีกเมืเ่อพระเอกนั้นปวดขี้ครับแต่ห้องน้ํามันเกิดเต็มจึงต้องรอคิวและก็มีผู้ชายคนหนึ่งมารอด้วยเขานั้นได้เข้าห้องน้ําพร้อมกันครับในระหว่างที่กําลังจะหยิบทิชชู้นั้นก็มีอะไรแปลกๆโผล่ออกมาไม่ต้องบอกครูนะครับว่ามันคืออะไรพระเอกจึงรีบวิ่งแจ้นออกมาจากห้องน้ําโดยทันทีครับ และเหมือนว่าตัวของนักเอกของเราจะไปต่อคิวเพื่อซื้อของกินพวกพระเอกจึงต้องเข้าไปร่วมงานนี้ด้วยครับและงานนี้มันก็เหมือนกับงานวัดบ้านเรามันได้มีกิจกรรมต่างๆพวกเขานั้นได้มากิจกรรมที่ต้องปีนไปเอาอะไรสักอย่างหนึ่งครับแล้วก็เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่พยายามจะเล่นเกมนี้เหมือนกันแต่ก็ไม่สําเร็จตัวของแกรนจึงได้ส่งลูกอมให้พระเอกเพื่อมอบให้กับเธอครับและเธอนั้นได้ตอบแทนโดยการชวนพระเอกไปดูการเต้นของพวกเธอ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดีครับพระเอกได้ถูกเชิญขึ้นไปบนเบทีแต่ในสิ่งที่เขาเห็นก็คือกลุ่มนักเต้นที่กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่มันทำให้น้องหนูของเขานั้นปึงปังขึ้นมาจนกลายเป็นเรื่องตลกของคนในนั้นทำให้พระเอกของเราต้องรีบวิ่งออกมาด้วยความอายครับเขานั้นได้เจอกับผู้หญิงที่ชวนมาที่เต็นนี้อีกครั้งหนึ่งโดยผู้หญิงคนนี้ได้บอกว่าจริงๆแล้วะเธอนั้นอยากจะมีอะไรกับพระเอกแต่ด้วยพฤติกรรมที่แย่ๆของเขาในตอนนี้ ธอไม่สนใจเขาแล้วพร้อมกับปลาลูกอมอัดหน้าไปโดนนางเอกครับมันทำให้ฟันของเคอนั้นเกไปพวกเขานั้นจึงต้องรีบมาที่ร้านของหมอฟันครับและในที่นี้พระเอกกับนางเอกก็ได้คุยเพื่อปรับความเข้าใจกันนางเอกได้ขอร้องพระเอกว่าอย่าเป็นเหมือนแลนเลยและดูเหมือนว่าพระเอกของเรานั้นจะคิดได้เขาพยายามที่จะกลับรถและไม่ไปตามจุดนัดพบแล้ว แต่ก็โดนคำดูถูกถากถางทั้งแลนและนางเอกทำให้เขานั้นต้องหันหัวกลับไปที่จุดนั้นพบคือน็อกวิวอีกครั้งหนึ่งและใครั้งนี้เขาได้เจอกับคู่ปรับเจ้าเดิมไอรถคันเขียวนั่นแหละพวกเขาได้ขับแข่งกันอีกครั้งหนึ่งและในครั้งนี้พระเอกของเราไม่ยอมครับพระเอกของเราขับชนะแต่ก็ด้วยความย่ามใจครับพระเอกของเราขับไปชนกับสัตว์อลไรบางสิ่งบางตัวที่มันมาตัดถนนและด้วยความที่พระเอกของเราเป็นคนที่รักสัตว์มาก เขาจึงอยากจะพามันไปหาสัตวแพทย์แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่รอดแล้วและเขาก็ไม่อยากให้มันทรมานอยู่แบบนี้เพราะเอกจึงต้องลงมือโดยการทําการลุญยาคามันครับทุกครั้งที่1แล้วก็สองสามสี่ห้าหกจนเอกเจ้าตัวนี้ตายและเขาก็ได้คว้างแม่แรงเอ้ยไม่ใช่ฉลงเอ้ยก็ไม่ใช่อีกแกะประแจมัง้งไปโดนรถตํารวจครับทาให้ตํารวจนั้นจับเขามาเข้าคุก พวกเขาใช้เวลาอยู่ในคุกไม่นานครับแมรี่ได้มาประกันตัวพวกของพระเอกออกมาแล้วพวกเขาก็เดินทางต่อไปยังจุดนัดพบเมื่อถึงที่แล้วพระเอกและนางเอกก็ได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งโดยนางเอกนั้นอยากจะให้เขาเปิดซิงกับตัวเธอไม่อยากให้พระเอกนั้นติดโลกแต่พระเอกของเราก็ยังยืนยันว่าเธอเป็นเพื่อนและไม่อยากจะมีอะไรกับเธอมันทำให้ตัวนางเอกครับน้อยใจมาก เธอจึงรีบออกไปจากห้องโดยทันทีครับแต่ไม่นานก็ได้มีเสียงเคาะประตูพระเอกได้เปิดประตูครับและสิ่งที่พบคือเหมือนจิมลิปเปอร์มายืนอยู่หน้านประตูเพราะนั้นคือเล็กพี่ชายของเขาพี่ชายของเขาไม่พูดพร่ำทำเพลงวิ่งไล่กระทืบตัวพระเอกไปจนทั่วห้องครับ และในขณะที่พร่เอกของเรากําลังจะโดนกระทืบเขาก็ได้พูดกับพี่ชายของเขาว่าเออจริงๆแล้วเขามาที่นี่ก็เพื่อที่จะอยากเปิดซิงถ้าเ่าไม่ได้เปิดซิงเนี่ยเขาอาจจะมีความเป็นเกย์อยู่ในตัวเองก็ได้มันทําให้พี่ชายของเขานั้นรู้สึกสงสารแล้วบอกว่ามึงเอารถของกูไปได้แค่ชั่วโมงเดียวและรีบกลับมาเมื่อพี่เอกได้ยินอย่างนั้นก็ไม่ลีรอเขาได้พุ่งตรงไปที่ร้านบิ๊กบอยจุดนัดพบโดยทันทีครับ และในตอนแรกที่มาถึงจุดนัดพบนั้นก็ได้มีชายแก่คนหนึ่งเข้ามาหาพระเอกครับในตอนแรกเขาก็คิดว่านี่คือคนที่อยู่ปลายแชทแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่มันคือสาวสวยสุดเซ็กซี่ที่เพิ่งมาถึงคนนี้ตั้งหากพวกเขาได้ขึ้นรถไปด้วยกันก่อนที่จะไปหยุดอยู่ที่ลานจอดรถล้างแห่งหนึ่งครับและในรถยังมีนางเอกขึ้นมาแอบซ่อนตัวอยู่อีกด้วยในขณะที่พวกเขากำลังเข้าได้เข้าเข็มโดยใช้ชุดโดนัทเป็นเตียงรองอยู่นั้น ผู้หญิงคนนี้ก็ได้เผยท่าแท้ออกมาว่าเธอนั้นคือแกงรักรถและขโมยรถของพระเอกไปและมุ่งตรงไปที่จุดนัดพบร้านบิ๊กบอยเช่นเดิมเพราะในคืนนี้มีลูกค้าอีกคนหนึ่งมาและนั่นก็คือคู่แข่งของพระเอกคือไอ้รถเขียวนั่นแหละเมื่อไอ้รถเขียวรถกระจกลงมามันเปิดเผยว่าจริงๆแล้วไอ้คนขับรถเขียวนี้ก็คือคู่ซีคู่หานั่นเองแต่ดูเหมือนว่าพวกเขานั้นจะไม่กล้าครับเขาจึงปิดกระจกไป แต่ความซวยคูณ3ก็เข้ามาอีกเมื่อคนที่เคยมีเรื่องกับแลนนั่นก็คือผัวของแลนดี้ที่เป็นแคชเชียร์อยู่ที่ปั๊มน้ํามันขอตัดภาพไปที่แลนอีกทีนึงตอนนี้แลนกําลังมีความสุขสมหมายกับแมรี่อยู่ในห้องของเขาและเมื่อโจนนั้นเห็นอย่างนี้เขาจึงพยายามยึดรถของผัวแลนดี้ครับแต่ในตอนแรกเขาไม่ยอมโจนจึงเอาปืนขึ้นมาขู่เขาจึงต้องยอมไปโดยง่าย ในส่วนของเล็กเองพยายามที่จะเอาคืนกับคนที่ขโมยรถเขาไปแต่ก็โดนต่อยไม่เป็นท่าแต่ในระหว่างที่ชลมุนอยู่นั้นก็ได้มีเสียงปิดนามพอพร้อมกับชุดโดนัทและคนที่อยู่ในชุดโดนัทนั่นก็คือพระเอกของเรานั่นเองครับเขาได้แย่งปืนและยิงขู่พวกโจรและก็ยิงขาโจรทําให้โจรพวกนี้ สิ้นฤทธิ์ไปโดยทันทีและพระเอกของเราก็ได้เสนอว่าให้ผัวของแลนดี้ต่อยหน้าแลนหนึ่งครั้งและจบกันไปและบทสรุปสุดท้ายเลยก็คือตำรวจมาตอนจบทุกเรื่องครับตำรวจก็ได้จับกลุ่มแก๊งลักรถไปได้ในส่วนของพระเอกเองก็ได้กลับมาที่หมู่บ้านของอามิตรเพื่อทำงานตามที่เขาตกลงไว้และซ่อมรถในส่วนที่พังไปอีกด้วยแต่ทว่าในขณะที่พวกเขากำลังจะกลับไปที่ชิคาโก แลนขอจะอยู่กับพวกอามิดครับเพราะตอนนี้เขาเจอรักแท้แล้วมันทำให้พวกพระเอกกลับไปเพียงแค่สามคนนั่นก็คือพระเอกนางเอกและก็เร็กพี่ชายของเขาและเมื่อถึงวันขอบคุณพระเจ้าพี่ชายของเขาที่ดูถูกพระเอกว่าเป็นตุ๊ดมาตลอดเขาได้ยอมรับกับพ่อของเขาว่าจริงๆแล้วเขานั้นเป็นเกย์และเขาเก็บไม่ไหวแล้ว ในส่วนของพระเอกของเรานั้นก็ได้ครบกับนางเอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเรื่องทั้งหมดก็จบลงหนังเรื่องนี้มีฉากตลกอยู่หลายๆฉากกันเลยนะครับถ้าหากว่าใครพอมีเวลาก็ลองหาดูนะและสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร e เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับขอบคุณครับ